I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love.
สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ช่องนลินรัตน์ Channel นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงที่ญี่ปุ่นก็คือเที่ยงแล้วนะคะ เราก็จะไปหาอะไรกินกันค่ะ ไปดูว่าจะไปเซเว่นหรือจะไปร้านข้าวที่ไหน ไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือกำลังไปกันนะคะ
Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way.
ไปค่ะ
Whenever I see you, all I can think is
ไปกันนี่ก็เป็นหอเราเองนะคะ
Been waiting for you,
แดดแรงมากเลยค่ะทุกคน แรงไม่ไหว ฉันมาทำอะไรที่นี่ร้อนมาก ไปค่ะ เดินออกจากหอเราไป ก็จะมีสองที่นะคะ หนึ่งก็คือร้านข้าวตรงนั้น สองก็คือเป็นร้านเซเว่น เราจะไปที่ไหน โยชิ ดูคนจะเยอะ งั้นเราไปเซเว่น เพราะเราหิวมากเราไม่ไหวแล้ว ไปค่ะ เข้าเซเว่นกัน อ๋อไปดูโซนข้าวกันก่อน เพราะเราหิวข้าวมาก ซึ่งจริงทำไมดูมีแต่แป้งจังเลยอะอ๋อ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 ชอบซูชิเป็นไก่ทอดแล้วกัน อันนี้ได้กันนะเพื่อความทุกคน แต่แดไปดูขนมกันค่ะ เลมันฝรั่ง ไม่อยากลองตัวนี้จังเลย มันเป็นของเกาหลีนะทุกคน มาใหม่ ขอสักอันนะ จัดมาค่ะ แล้วก็ แล้วก็ขอเป็นเครื่องเคียง ไม่ใช่เครื่องเคียง ขนมหวาน อะไรดี อืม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 ช็อกโกแลต อ่าเฟรนช์มันมีชาเขียวตัวหนึ่งแนะนำนะคะ อร่อย นี่ มัทฉะอันนี้เลย จัดเลย ชื่อโอ้อืมแล้วเราก็ขอเอานมแอลมอนด์ไปเพิ่มสักอันไว้ติดห้องนะคะ ชื่อ นี่เราก็เสร็จแล้วนะคะกำลังกลับแล้วไปดูกันต่อที่ห้องค่ะไปค่ะ มาแล้วค่ะ ของเต็มกระเป๋าเลย
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control.
มาดูค่ะว่าดิมได้อะไรกลับมาบ้าง ไปเซเว่นมา ก็จะได้ไก่ข้าวไก่ทอดที่เราหิวมาก เราก็จะข้าวไก่ทอดไปเลยค่ะ ดื้อๆนะคะ แล้วก็ น้ำชาเขียว ดีมาก ดีมาก กี่แคลเองอะร้อยกว่าแคล ใช่ปะไม่สี่สิบสองแคลคือดี พอดีเลย ดีค่ะ มาลองกัน ตัวนี้นะ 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 ใครมาญี่ปุ่นแนะนำค่ะ ดีดีดีเราก็จะมาจัดน้ำก่อนเลย เพราะเราหิว มาค่ะ ไม่มีแรงอะ ใส่ซาวให้ด้วยเนี่ย <laughs> ครึ่งขวดพอดี จิบจิบน้ำแล้ว ขนมเราก็ มันมาใหม่ ของเกาหลี เราอยู่ญี่ปุ่น แต่อยากกินของเกาหลีจัดก็ลองมาค่ะ มาลองดู แล้วก็นี่มันเป็นเบเกอรี่ของญี่ปุ่นเขาอะ โคแทนซันโฮ with custard cream ไม่รู้ว่าไอโคแทนนี่มันคืออะไรนะ แต่คือข้างในเป็นไส้คัสตาร์ดมาชิมกัน แต่ตอนนี้กินข้าวก่อน หิวข้าวมากแม่ ทุกคนว่าไงดิมไปเร็วมาเร็วปะ เร็วเนาะ เขามี มายองให้ค่ะ ไอเซตเนี้ยก็คือที่เซเว่น รวม แวต แล้วก็หกร้อย สี่สิบห้าเยนนะคะ หกร้อยสี่สิบห้าเยนก็ประมาณ สองร้อยบาทโดยประมาณใช่ไหม คิดคำนวณแป๊บ ตั้งแต่ทำงานก็คือคิดเลขคิดเลขเองไม่เป็นแล้วอะ ร้อยเจ็ดสิบสี่บาท ถามว่าถ้าอยู่ที่ไทยกินไหม ไม่ค่ะ รีวิวนะ ชีวิตดีๆที่ญี่ปุ่น นะคะ กิน ก็กินแต่ใช้ตะเกียบนะคะ เป็น Japanese style ไป กินไปหรือเปล่าไม่รู้ มาค่ะ จะได้ เอายังมีอีกฝั่งหนึ่ง ก็คือเครื่องเคียงก็คือมารวมกันอยู่ตรงข้าวแล้วเมื่อกี้คือ หิวแล้วก็คือเดินเร็วมาก มาค่ะ อ่ะ ชิมกันค่ะ ชิมกัน ก็คืออ่ะก็คือซอสมาโยก็ยังไม่ได้ใส่ แพ็กเกจเขาคือดีนะทุกคน แพ็กเกจที่ญี่ปุ่นคือแต่ละอย่างอะไรเอ่ยคือคือดีไปหมด คือเขาอะสนับสนุนเรื่องการแยกขยะใช่ไหมคะ แล้วขวดขวดเนี้ย ขวดขวดเนี้ยคือแยกได้สามอย่าง ก็คืออันเนี้ยเป็นพลาสติกธรรมดา แล้วก็ ไอตัว label ตัวเนี้ยก็เป็นพลาสติก แล้วก็ขวดอะถ้าเป็นขวดเพชรอะก็คือต้องแยกอีกอันนึงนะคะทุกคน แล้วการที่เขา support ให้เราช่วยช่วยเราในการซับเขาเรียกว่าอะไร ช่วยเราในการแยกขยะเขาก็คือจะต้อง label ตัวนี้จะต้องแกะง่าย เขาก็จะทำไอตัวเส้นปะนี้มา นี่เลย มันก็คือแกะฉีกง่ายแล้วก็แบบง่ายในการที่เราแยกไม่ต้องแบบ โอ๊ยกว่าจะแยกได้อะไรอย่างเงี้ย อืม มันสะดวกเงี้ย คนก็จะแบบง่ายต่อการแยกขยะมากขึ้น สนับสนุนค่ะ ตัวนี้ก็คือดี บางอย่างก็คือแยก ที่นี่ไม่มีอะไรแยกยากเลยนะ label ทุก น้ำทุกขวดอะ อะไรที่มี label อย่างเงี้ย คือเขาจะมีตัว guide guide ในการฉีกในการลอกออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายมาก spoil เขาไปเยอะแล้วมากินต่อ น่ะ แล้วก็ไอตัวเนี้ย เนี่ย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 มาโยเขาก็ มีรอยมีความแบบลูกศรชี้อ่ะเปิดได้ เปิดอ่ะเปิดค่ะ เปิด อย่างนี้นะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลย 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 นี่เลยลอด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 ไปเลยประมาณ ก็ได้เวลา กินค่ะ กินด้วยกันปะ กินด้วยกันปะ มากค่ะทุกคนไม่ไหวแล้วเปิดแอร์อีกแล้ว ร้อนมากเราจะทำการไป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 ก่อนนะ ไปไปทาทา อะไรอย่างนี้ อันนี้คือใหญ่มากนะ ตอนกินมาญี่ปุ่นครั้งแรก ครั้งแรกเลยที่มา มาถึงอะไรเงี้ย คือกินข้าวเซเว่นเขาไม่หมดนะทุกคน กินไม่หมด คือมันเยอะจริง มันกล่องใหญ่ มันราคามันแพงก็จริงแต่ว่ามันก็เยอะจริงๆ คือวันนึง คือกล่องนึงนี่กินได้สองมื้ออะไรอย่างเงี้ย อืม มาค่ะ กินกัน จะกินหลายรอบแล้วยังไม่ได้กินเลย เริ่มไก่ชิ้นแรก อ๋อ จะบอกอันนี้ก็คือเวฟมาแล้ว เราก็เลยต้องกิน กินได้เลยนะคะ ไปนี่เลย ไปค่ะ อืม อร่อยอะ คนเราพอได้กินอะไรที่มันอร่อย มันก็จะมีความสุขใช่ไหมคะ อืม จะบอกว่าไก่ทอดอะ ยังไม่ได้กินไก่ทอดแบบ บ่อยนะ อันนี้น่าจะเป็น อยู่ญี่ปุ่นมาประมาณปีครึ่งอะ อันนี้น่าจะเป็นรอบที่ <laughs> รอบที่ห้าได้อะ อืม ไม่ค่อยกินค่ะ คือนานๆเป็นที เพราะว่า น้ำมันมันเยอะ <laughs> ชิ้นใหญ่มากใช้เวลาเคี้ยวนานมาก เขามีเครื่องเคียงด้วยนะ เป็นคล้ายๆ ไม่รู้อะชิมนะ ชิมไปก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไร หัวไชเท้าดองเหรอ เอาไว้ตัดเลี่ยน อืม แล้วคือเขาก็ทำชิ้นใหญ่มากทุกคน แล้วฉันจะกินยังไง จะดูชิ้น ขออนุญาตกัดนะคะ ขออนุญาตกัดเนาะ อืม อืม อืมเลียไปหนึ่งแพ็ค ข้าวนี้ก็น่าจะกินไม่หมดอ่ะ เก็บไปกินต่อ เราเป็นคนประหยัด อืม เพราะว่าขนมเรายังรออยู่ จะให้ดูว่าแป้งเขาเยอะหรือเปล่านะคะ อืม ก็คือ ชิ้นหนึ่งอะ แป้งเขาไม่ได้เยอะเลย ไก่เขาเยอะมาก
นั่นแหละมากินกันต่อค่ะ ไปแล้ว มีเพื่อน request มาว่าอยากให้ทำเรื่องเกี่ยวกับไอ้ ชีวิตที่ญี่ปุ่นการไปทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยไง ใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนแนะนำมันได้นะคะอยากรู้อะไร แนะนำมาได้ พิมจะได้ ทำให้ดู นี่เปิดแอร์แล้วนะ ทำไมยังร้อนอยู่ เป็นเหมือนกันไหมคะเขาบอกว่าคนที่หิวมากๆควรจะกินน้อยๆเหมือนตอนที่เราแบบถ้าเราไปกินบุฟเฟ่ต์อะ ตอนที่เราหิวมากๆอะเราจะกินได้น้อยแต่ตอนที่เราแบบปกติปกติอะเราจะกินได้เยอะมาก เฉยๆมากอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เหมือนกันค่ะหิวมากๆก็เลยกินได้น้อยกินไก่ไปได้แค่สองชิ้นเองอะมันมี สองชิ้นใช่ไหมสามสี่ห้าหกไก่มีหกชิ้นมีแต่ชิ้น บักใหญ่เลยอะ มีชิ้นใหญ่ๆนะคะทุกคน อันนี้เป็นชิ้นที่สามของเรานะ เราก็ยังคงคอนเซ็ปต์ที่ต้อง กัด เพราะว่ามันชิ้นใหญ่มาก ชอบแซ่บมาก เดี๋ยวกินอันนี้เสร็จนะ ก็หนังตาอยู่หนังท้องตึงหนังตาก็ตึงกัน ก็จะนอน โอ๊ยลูกแม่พระเจ้า โอ้ my god คัสตาร์ดฉัน ทุกคนมันกระเด็นไปอะ โลกยังไม่เห็นหรอก ล้างปากกันค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ ไว้รอติดตามชมคลิปหน้านะคะว่าจะไปรีวิวรีวิวกินอะไรที่ไหนยังไง ฝากติดตามด้วยค่ะ กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ